โปเกมอนโปเกมอน
บีบมะนาวข้าหู
มึงรู้ใช่ไหมว่าต่อให้มึงร้องเพลงเดียวถูกมันเขาไม่ติดลิขสิทธิ์อยู่ดี
โทรหาแน่เด้อจำเบอร์โทรน้องได้บ่
บ่ได้บ่ได้ เออวันก่อน
เจ็บจริงๆเลยนะตู้แค่เนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เด็ดไม่ใช่หรอ
ผมไป
เจ็บอ๋อเจ็บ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 
เผ็ดไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เพจอีเหี้ย
เฮ้ยเนิร์ดเหรอ
ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
เด็ด
ตัวเดินปกติได้ยินเสียงปกติ
มันเผ็ด ไม่ใช่เหรอ
มึงโกสเฟสโกสเฟส
มันเผ็ดไม่ใช่เหรอ
โกสเฟส
วันก่อนผมไปเจอไลฟ์รุ่นพี่ที่ไลฟ์ด้วย แล้วเขาเล่าว่าเขาไปเข้า Clubhouse มา แล้วมันเป็น
อ่า
Clubhouse ที่ว่าร้องเพลง แต่ว่าให้เปลี่ยนเนื้อเพลงเป็นคำว่า หืม หืม เอ้า เมาตอนไหนเนี่ย
ทุกคนคะเจอกับคนเมาค่ะ
มัวแต่เล่าไอ้เหี้ย
เรา ไว้
เจ็บที่หืมรู้สึก
อุ้ย มันจะโดนมา
ไม่มีใครมาช่วย
อยู่ข้างหน้าพี่เนี่ย
เฟนมาช่วยเราหน่อย เราเจ็บเหลือเกิน
เออโอเคได้ได้ได้ฟินไปได้ฟินไปได้ฟินไปได้ กระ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 เลย
ปินบอกค่ะ
เร็ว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  เดี๋ยวนะ
อุ้ย
มีแมวอยู่มีแมวอยู่ มีแมว
ได้ได้ได้มายังมายัง
งั้นเราเปลี่ยนจากคำว่ารักเป็นคำ
ยัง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 
โอเคโอเคโอเคมายังมายัง
ว่า
ยัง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 ใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเค มายังมายัง
ยัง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 
โอเค ปลอดภัย แมวยี่ห้อไหนวะเนี่ย ตัวบะเอกเลย
เฮ้ย ฟินไม่โดนไล่นะใครไม่โดนไล่
โดนไล่อยู่
มันซ้ำใช่ไหมนะแสดงว่า
ซ้ำกลัวไม้ว่ะกลัวไม้นะกลัวไม้มากกลัวไม้อยู่กลัวอยู่ไม้อยู่ไหนไม้ไม่อยู่
มันกลัวไม้อ่ะ ไอสัตว์เอ้ยมาไล่กูแทนเฉยเลย
อ้าวขอโทษตอนนี้จะเบิกเนตรให้มากที่สุดเดี๋ยวกูโดนอีก
ไฮไลท์
万華鏡写輪眼。
เฮ้ยมันเอาอันนั้นมาแรงพอปะไอ้ที่แบบถ้าขึ้นเสร็จปุ๊บไอ้อะไรอะ
สวย
จะเห็นอะจะเห็นกูได้เลย
โอ้ขอโทษค่ะขอโทษขอโทษขอโทษ เจ้ากูอ่ะ
มันมันมันครับผมเปิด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 
แล้วมันจะบอกกูทำไมอ่ะกูเจ็บอยู่
พี่พี่พี่ต๊อบไม่น่าหนีเลยอ่ะ
ไม่อ่ะ ชอบเล่นหู ชอบเล่นตา
ชอบเล่นม้า
ชอบเล่นหา
อ้าว
ชอบเล่นหมาทำไมวะชอบเล่นหมาทำไมวะ
มา
ชอบเล่นหมาด้วยเหรอ
ฮิครับครับ
เออเขาเขาตามหาพี่อยู่อะ
ถ้า
โอเคเดี๋ยว
ถ้าชอบเล่นมานึกถึงแต่เพลงเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กระทืบเครื่องกระทืบเครื่อง
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนละมีวีวี อ้าวโอ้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 เอาเอาเอาเออเออเออขอบคุณ
โอเคจัดไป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 
เล่นอะไรกันวะ
อ่าฉันเอาไม้แตกไปแล้วนี่วะ กูโดนอีกแล
ฉันเอาไม้แตก้
ว
อ่า
ดูมันดิดูมันซ้ำนนดิคือแบบ ฟินฟันข้างๆแบบไม่สนใจเว้ย
อยู่ไหนกันวะพี่
ดูมันดิ ดูไม่ดู ดูไม่ดู ดูไม่เสียต
ไม่
ดูกูโน่ดูดูด้วยมันไล่ไม่โดนเลยยังจะล้มอยู่แล้วจะล้มอยู่แล้ว
า
ด้วยด้วยอ้าวไม่ล้มแล้ว
เอาตอแหลดีกว่า
หวานตอแหล
เฮ้ยเฮ้ยกูล้มไม้ได้ กูล้มไม้ได้
มูดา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 
อ้าว
อุ้ยเชี่ยลืมคุกข้าวอ่ะ เสร็จเลย
ยังอยู่
เฉลยมันขึ้นมาบนบ้าน
ยังอยู่
ยังอยู่
ใช่ปะ
เอ้ยยังอยู่อยู่
ยังอยู่ ยังไม่อยู่
ยังอยู่เหรอ
ยังไม่อยู่
อย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ยังอยู่
ยังหมดยัง
อย่าวิ่งอย่างวี
วิ่งอยู่ วิ่งอยู่
อย่าวิ่ง
วิ่งอยู่เอาที่หาเขาด้วยวิ่งอยู่วิ่งอยู่
อย่าวิ่งอย่างวีดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เห็นปะไม่สนใจกูเลย
อันอันนี้คือมึงแสดงละครจีนกันอยู่เหรอ
ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ว่าไปไหนแล้ววะ
จะมาซ้อม
คุยอะไรกันวะ
ตายอยู่
พรอบเล่นพรอบเล่นนี่คือใครวะ
ยาตายอยู่
Hello there.
ฮะ
ใครยืนนิ่งวะน่ะ
คนที่ตัวพรอบเล่น
ยืนปลดมันอยู่ไง มันยังตามมึงอยู่อ่ะนนท์
เมื่อไหร่จะเลิกตามกู
มันขึ้นมาบนบ้านแล้วบอก เจอ
วนอยู่สามสี่ห้ารอบเลยนะ
เอาไปเนี่ย เอา
ยังอยู่ ยังตามอยู่
แลนคอนี่มีมีทางแก้ปะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วบ้านเสร็จแล้ว
หน้าต่างตันแล้วชิบหาย
แลนคอนี่มีวิธีแก้ปะพี่
ไม่มีนอกจากเปลี่ยนออฟเซต
อี
แล้ว
โอ้ย
โหวตรอนี่มีมีทางแก้ป่ะ
มุกใช้แพ้ก่อน
ชิบหายแล้ว
ระวังนะคะ
เอา
ชิบหายแล้ว
ตอนนี้ มีรถกับโดนเช็คโควต้านะคะ
ชิบหายแล้ว
ไม่หิวหรอ
ไม่หิวดีหารอเฮียอะไรอ่ะยังหิวอยู่ตอนเนี้ย
เอื้อ ไปเลยมัน
แปดสิบแล้วนะเจ็ดสิบหรือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
มันทุประตูประตูซาหนู มันเดินหาไปไหนแล้วไม่รู้
หรอเฮียอะไร
กูว่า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 แล้ว
ขอฮิวหน่อยครับ ขอบคุณครับ
มันอาจจะมองเราอยู่ก็ได้นะมันไปได้ไม่ไกลเมื่อกี้ฉันเห็นฉันวิ่งสวนมันอยู่
ชิบหายแล้วครับ เราเปิดประตูได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่อยากวิ่งแล้ว อ้าว
อุ้ย
เจอเพื่อนเจอเพื่อนเจอเพื่อนเมคเหมือนกัน
เปิดตู้เพื่อนมันเปิดตู้มันเปิดตู้ไปเลย
โหแล้วประตูอยู่ฝั่งนี้หมดเลย
โอ้โหแล้วแม่งโดนห้องวีอีกไอ้ห่าเอ้ยโดนแน่
เอ้ยโดนกระทืบไว้ด้วยไอ้เครื่องนั้นอะไอ้ที่ฟินปินวะฟินปินวะฟินปินวะ
อย่าเพิ่งเสร็จนะ
ฟินปินที่อะไรวะฟินปัน
แตะรีบมาแตะรีบมาแตะ
ฟินฟินปินอยู่ฟินปินอยู่
เป็น
เก้า
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้แน่ช่วยไม่ได้แน่ช่วยไม่ได้แน่
Because I live in ปิ้นเกล้า
มันมันเห็นมันเห็นป่าวะมันมันเห็นคนมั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 นไปเครื่องฟินมันไปเครื่องฟิน ไปไหนละเข้าเข้าไปแล้วเข้าไป
มีนบุรี
วาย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 
แล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วกลับไปแล้ว
ทานทานทาน Borrowed Time สิ
เล่นกัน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 
อีเพื่อนมึงไปบังสิ
เล่นกันเล่น
จะเก้าเก้าแล้วนะจะเก้าเก้าแล้วนะเก้าเก้าแล้วนะ
กันเล่นกันฉีกกับฟินฉีกกับฟิน
ร้อยแล้วนะ มีโนวันปะวะ
อุ๊ยอ้าว
พอดีปะ
ฉันบอกแล้วฉันเป็นออฟเซตเลนคอนะ
โอ้
อ่ะลืม
เดี๋ยวฉันจัดการเองเดี๋ยวฉันช่วยเองถ้ามันไม่เฝ้านะ
เดี๋ยวพี่จ๋า
อยู่ประตูหลังบ้านใหญ่อะ พี่ต๊อปอยู่ไหนอะ
พี่จ๋าพี่จ๋าพี่
พี่กันอยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ล่างอยู่ขวากลางมันหาพี่อยู่มันหาพี่อยู่
งานปีใหม่วันนี้
หาพี่หาพี่หาพี่
ฉีกออกฉีกออกก่อนได้ปะ
ว้ายหนูว่ามันเจอแล้วแหละ
เจอเจอเจอ
ไปก่อนไปเลยไปเลยไปเลย
เก้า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 ละ
มึงคือตัวมันดำมากเลยกูมองไม่เห็น
เดี๋ยว
วิ่งแล้วค่ะอุ้ยมันมีกระทืบไม้เร็วด้วยนะ
ไม่อย่าบอกว่าดำน้องบอกว่าเขาผิวสีมากเลยอะไรเงี้ย
พี่ต๊อปพาเพื่อนมาป่ะโอเค
บูลลี่อ่ะ
เออ
เปิดเลยใครอยู่ตรงประตูน่ะเปิดเลยกูจะล้มแล้วอ้าอ้า
พี่ต๊อบเดซินอ่ะ
อ้า อย่าย่อใส่เขาอีก เกิน
เอาคืนหน่อย
คุณผู้ชมค่ะจะเป็น toxic ของไลฟ์
ขอนิดนึง
วิ่ง
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่แค่แค่
ไม่เหนื่อย
ยอมรับ
ในความขาดแคลน
ขาดแคลนอะไร
หัว
ถูกต้อง
เฮ้ย สมัยนี้ใครเขามีผัวกันวะ
ใครเป็น ใครตบมือดัง